รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญเชิญเชิญที่ซาลอนสมาคม สุดสุดแซบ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 คันคันเชิญมามากันเราบริการกระจายจะหญิงหรือชายเรามีเคล็ดลับอยู่ทางนี้สารดีดีก็เชิญมาจอยกัน ซาลอนสมาคม
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปชมละครเรามารู้จักกับตัวละครกันก่อนดีกว่า เจ๊ยุ่ง พยุงศรีช่างผมมากฝีมือถือรางวัลมาการันตีมีดีกรีเป็นถึงนางงามมะขามข้อเดียวแฮ่เรื่องตัดสระซอยเซ็ตไดร์เจ๊เป็นกูรูนอกเหนือจากเรื่องทำผมเจ๊ก็ไม่เป็นรองใครพลังเสียงของเจ๊ก็ใช่เล่นซะที่ไหนล่ะครับเพราะเจ๊ยุ่งเคยเป็นถึงสุดยอดนักร้องมาลัยทองคำ8สมัยซ้อนเรียกได้ว่ามาร้านนี้นอกจากจะทรงผมดีกลับไปแล้วยังสุนทรีกับเสียงหวานๆของเจ๊ยุ่งอีกด้วยล่ะครับเซญ่าอดีตศิษย์สำนักฮวงจุ้ยชื่อดังผู้รู้เรื่องดินน้ำไม้ไฟทองและการเคลื่อนไหวของพลังงานเป็นเลิศในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโงเห้งโชคลาภและความมงคลทั้งหลายรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องภาษาอังกฤษแหละครับที่ทำให้ชีวิตพลิกผันตกงานเนื่องจากเจ้านายคนเก่าอยากเตรียมพร้อมให้สำนักของตัวเองเข้าสู่ AEC หลังจากนั้นชีวิตของเซญ่าก็ระหกระเหเร่ร่อนวนเวียนรองานใหม่แต่อยู่ในที่เก่าจนได้มาพบกับเจ๊ยุ่งพยุงศรีนั่นเองล่ะครับเห็ดหอมสาวอารมณ์รุนแรงผู้รักการวากเป็นชีวิตจิตใจผู้คลั่งไคล้กับเพลงล็อกอย่างบ้าคลั่งดูเผินๆอาจจะเป็นสาวสวยใสที่หนุ่มๆอาจจะอยากเข้าใกล้ แต่หากได้ยินเพลงร็อกเมื่อไรเป็นใครก็ต้องพังะความฝันของเธอคืออยากเป็นพนักงานประชาสัมพันธ์ แม้ภายนอกเห็ดหอมจะดูดุดันและท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรแต่ภายในนั้นก็เป็นแบบนี้แหละครับอ้าว แหมของแบบนี้มันก็ต้องค่อยๆให้เวลากันไปหน่อยละครับ
เชฟบะแต่ดานแตนแตนแตน บะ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 แมวอารมณ์ดีเหลือเกินวันแรกเปิดร้านต้องอย่างนี้สิ แทนแทนแทน พามพาม อยากจะบอกเลยรางวัลการันตีของเรานี่มันเยอะเจ๋งๆเงี้ย เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากนะคะ นี่แหละ
เจ๊ เมื่อไหร่จะล้างหัวให้หนูทีเนี่ย
ใจเย็นนะจ๊ะหนูจ๋าเดี๋ยวให้แชมพูเนี่ยมันซึมเข้าไปในเส้นผมสักแป๊บนิดนึงค่ะ
โอ้ยเจ๊มันจะซึมเข้าไปในสมองหนูอยู่แล้วเนี่ยล้างให้สักทีเถอะ
เอางี้ดีกว่า หนูนั่งรอตรงนี้ก่อนนะหนูจูนใจเย็นๆคนสวยไม่อารมณ์เสียนะจ๊ะ นั่งตรงนี้ เห็นไหมล่ะน่ารักรอแป๊บนึง
จ้ะ
ฮัลโหล คุณวิชัยเหรอคะ นี่ตอนเซ้งร้านน่ะไหนบอกว่าสภาพร้านดีไง น้ำทำไมมันไม่ไหล ฉันสระผมลูกค้าอยู่ฉันจะล้างหัวให้ลูกค้าไม่ได้เลย ไม่ทราบค่ะ ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องมาทำให้ฉันวันนี้ เข้าใจไหม สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล เซญ่ามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำไม่ไหลแล้วคะ เดี๋ยวเซญ่าจัดการให้
มีการันตีด้วย
ปัดโทเจ๊ น้ำมันจะไปไหลได้ไงอ่ะก็เจ๊ปิดวาล์วเอาไว้อ่ะ
เจ๊ไม่พร้อมเลยเปิดร้านให้บริการทำไมเนี่ยโอ้ยไม่ล้อไม่ล้างมันเล่า
โอ๊ยหนูนี่จูนหนูจูนเดี๋ยวเจ๊ล้างให้น้ำมาแล้วไงเดี๋ยวเจ๊ล้างให้ นี่ร้าน เป็นใครอ่ะมาไล่ลูกค้าฉันออกจากร้านเนี่ยฮะ
น้องชื่อเซยา
เซยะ
น้องชื่อเซญ่าเจ๊จะมาโทษน้องไม่ได้นะคะเจ๊ไม่พร้อมเองแล้วเจ๊ก็จะมาเหวี่ยงคนนู้นคนนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่พร้อมได้ยังไงร้านฉันเนี่ยพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างหล่อนก็เห็น
เจ๊ขา จะไปพร้อมได้ยังไงล่ะตั้งแต่หน้าร้านเจ๊จนถึงหลังร้านเจ๊ อะไรก็ไม่รู้อิเล็กเขกขาไปหมดเลยอ่ะดูสิร้านเจ๊ก็ปิดทึบไปหมดพลังงานดีๆก็ไหลเวียนไม่สะดวกเนี่ยเจ๊รู้ไหมพลังงานชี่เนี่ยถ่ายเทไม่สะดวกแบบนี้เงินทองมันจะไหลเข้ามาเทเข้ามาได้ยังไงล่ะจ๊ะเจ๊จ๋า
นี่หล่อนเป็นชินแสงั้นเหรอยะ
เจ๊สำนักงานเก่าที่เนี่ยเขาเป็นสำนักงานดูฮวงจุ้ย
จริงเหรองั้น เจ๊ต้องทำยังไงบ้างอะ
เจ๊ต้องทำยังไงบ้าง
เจ๊ต้องทำอะไรบ้างเอ่ยคือเจ๊อยากรู้ว่าเปิดร้านวันแรกอะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเข้าร้าน
ถ้าเจ๊จะอยากปังปังปัง
โอ้
เริ่มต้นจากการจัดร้านก่อนเลยเจ๊เริ่มเลย เจ๊เห็นโหลปลาตรงนี้ไหมอ่ะ
โถร้องซะตกอกตกใจหมดเลยไม่เห็นได้ไงก็ฉันได้เป็นคนเก็บเอง
เก็บไว้ไหนเจ๊
ในครัวไงฉันกะว่าตอนเย็นเนี่ยจะทอดกินเลยฉันไม่ชอบเลี้ยงปลาเงินปลาทอง
ว้ายตายแล้วยังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่ไหมเจ๊
ทำไม
นี่เจ๊ โอ๊ยเจ๊ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ๊รู้ไหมว่าปลาทองเนี่ยคนจีนเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของโชคลาภและความร่ำรวย เจ๊ดูที่ตัวปลาสิตัวปลามันเหมือนนี่เลข 8 และเลข8ของคนจีนเนี่ยเขาคือ
โอ้มันวนเหมือนเลข 8
infinity ที่อะไรที่ไม่มีที่สิ้นสุด
อ๋อ
เจ๊ การที่มีปลาทองอยู่ในบ้านหมายความว่าเจ๊จะร่ำรวยแบบไม่มีที่สิ้นสุด
เหรอ
แล้วเวลาเจ๊จะเลี้ยงนะเจ๊ก็ต้องเลี้ยงปลาทองเนี่ย8ตัวแล้วก็เลี้ยงปลาทองสีดำเนี่ยอีก1ตัว
อ๋อ เพื่อ
ไอตัวสีดำเนี่ยเอาไว้ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากร้านของเจ๊ไป
อ๋อ เกือบจะทอดกินเนี่ยมันละตู
อย่าไปทอดกินสิเจ๊แล้วเจ๊เอาไปไว้ข้างหลังนั้นได้ยังไงอ่ะมันไม่ถูกต้อง
เหรอ
วิธีการตั้งโหลปลาที่ถูกต้องเนี่ยเขาต้องตั้งทางข้างหน้าร้าน
อ้าว
ทางด้านมุมซ้ายของหน้าร้านและหันออกไป
หน้าร้านซ้ายอ๋อ
เพราะว่าจุดนั้นน่ะเรียกว่าจุดมังกร
อ๋อเหรอ
จุดนั้นนะเจ๊จะต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นน้ำตกน้ำพุหรือมีโหลปลาอย่างนี้ก็ได้
โอ
เจ๊ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินไหลมาเทมาเจ๊ต้องเอาไปตั้งตรงนั้นนี่ฉันอุตส่าห์ตั้งให้เจ๊แล้วว่าเจ๊ก็เอาไปไว้ข้างหลังได้ยังไงอ่ะโอ๊
้ โอ้ไป มันเป็นมุมหัวมังกรนี้เหรอ โอ้
ย
ยเกือบไปแล้วไม่แล้วโอ้ยเกือบจะทอดกินแล้วเนี่ยกะมื้อเย็นทอดแบบ ของชอบด้วยอ่ะ
เรียบร้อยเจ๊เสร็จสับละ
ขอบคุณมากนะเซญ่า แหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
เธอนี่มันก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ช่วยเป็นไงเจ๊ช่วยกันนะเนาะ
เออ
ว้าว สวัสดีชาวร็อก เจ๊ ตัดซอยผมให้หน่อยจ้า
อุ้ยตายแล้วคุณพระ ตั้งโหลปลาทองปุ๊บลูกค้าเข้าปั๊บเลยอ่ะ
เหรออีเซญ่า นี่เรียกลูกค้าอะไรมาให้ฉันเนี่ยฮะ
จ้า เจ๊ให้มันไวๆดิ ก็ไม่ทันพอดีอะเร็ว
มาแล้วมาแล้วจ้ากาแฟกาแฟกาแฟนี่นะ เดี๋ยวเจ๊
เอาไปให้เขากินได้ยังไงอะ
แล้วทำไงอะ
เจไม่รู้เหรอว่าน้ำอ่ะมันมีความสัมพันธ์กับความรู้สึกอารมณ์ของมนุษย์
เอาเหรอ มาแล้วมาแล้ว
อีเจ ฉันอยากทำผม เดี๋ยวไปสมัครงานไม่ทัน
ซาลอนสมาคม